สวัสดีค่ะคุณม่อนค่ะ
วันหยุดไปเที่ยวหรือเปล่าคะ
<laughs> ก็ยังไม่มี plan ค่ะ
อากาศแห้งนี่เสียงแห้งเลย
ตอนนี้ที่บริษัทก็เปิดอยู่นะคะ
อ๋อค่ะ เห็นเห็นเห็นใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ
เห็นเห็นรายการเราอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่ได้เปิดค่ะโทษทีค่ะ
ไม่ได้เปิด <laughs> เดี๋ยวไปดูในอินเทอร์เน็ตของคุณพวรรณ์กันแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะสถานการณ์ของทองคำเองเสียงดิฉันก็แหบตามอากาศด้วยนะคะ ขอโทษที
ค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างตลาดของต่างประเทศวันนี้นะคะ
วันนี้เปิดตลาดมาเนี่ยมีการทิ้งทองกันค่อนข้างรุนแรงนะคะอาจจะมาจากหลักๆเนี่ยมาจากทางการประชุมของเอ่อ
เอ้าเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ
อี ซี บี เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่สามารถหา วิธีการคลี่คลายวิกฤตได้ เพียงแต่ว่าก็มีการตั้งกองทุนใหม่ขึ้นมาอีกกองทุนหนึ่งเอ่อเพื่อที่จะระดมเงินเข้ามาช่วยทางซีกยุโรปโดยที่กองทุนนี้
ค่ะ ค่ะ
ได้เงินประมาณ สองแสนล้านล้านล้านยูโร
ค่ะค่ะ
เข้ามาให้ทาง ไอ เอ็ม เอฟ แล้ว ไอ เอ็ม เอฟ ก็จะมา support อีกทีกับประเทศที่มีปัญหาทางด้านการเงินการคลัง แล้วก็มีการประชุมกันว่าจะมีนโยบายการเงินการคลังออกมาเพื่อให้
อืม ค่ะ
สมาชิกของกลุ่มยุโรปทุกทั้งหลายเนี่ยเข้ามาปฏิบัติตามเพื่อที่จะให้มีวินัยทางด้านการเงินการคลัง แต่เขาเชื่อว่าก่อนที่จะถึงคริสต์มาสอาจจะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอันนี้เป็นแค่นโยบายหรือว่ายังไม่ได้ final จริงๆอะค่ะ
ค่ะก็ไม่รู้ว่าเงินสองแสนเนี่ยประเทศไหนจะมีตังเอาไปช่วย ไอ เอ็ม เอฟ ได้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้
<laughs> เยอรมันเองก็แย่ที่อื่นก็แย่มีแต่ตัวเลขออกมา
ค่ะ ตรงนี้ ใช่เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนไม่มั่นใจจะเห็นได้ว่ายูโรอ่อนลงมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ทองคำเนี่ยก็ตามยูโรอย่างที่ดิฉันบอกว่าทองคำค่อนข้างจะตามยูโรประมาณ
อืมไม่เชื่อ ค่ะ
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
พอยูโรอ่อนทองคำก็ร่วงมาตั้งแต่เช้าเนี่ยลงมาเกือบ สามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์แล้วต่อทรอยออนซ์ถือว่าค่อนข้างรุนแรงมาก
โอ้ ค่ะ โอ้ตายตายคอมเมโกนี่ตอนนี้ลบไปสามสิบสามเหรียญแล้วนะคะ
ค่ะค่อนข้างสูงมากเปิดเช้ามาเนี่ยเปิดอยู่
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง แล้วก็ไปทำ high ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม แล้วปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เราก็ยังเชื่อว่าทองคำมีโอกาสที่จะอ่อนลงไปอีก
โอ้โห
ในอาทิตย์นี้เรามองแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
โหหายไปอีกเหรอคะสามสิบเหรียญอีกเหรอคะ
มีโอกาสที่จะลงมาเพราะว่านักลงนักลงทุนไม่เชื่อมั่นกับกับตัวยูโรมันไม่ใช่เป็นแค่ตลาดนี้ตลาดเดียวตลาดหุ้นซีกเอเชียทั้งหมดซึ่งซีกเอเชียเนี่ยประเทศจีนค่อนข้างมี
โอ้โห ค่ะ
มีผลกับกับทองคำในตอนช่วงเช้าเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยทองเอ่อทองทางจีนเนี่ยเขาจะมีการ hedging ระหว่างทองคำแท่งกับตลาดฟิวเจอร์ถ้า hedging ก็จะมีการซื้อเพื่อผลักดันให้ทองคำขึ้นแต่วันนี้กลายเป็นว่าประเทศจีนทั้งซีกแถบเอเชียเนี่ยจะขายทั้งหุ้นทั้งทองคำลงมานี่คืออีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทองคำปรับตัวลงมาค่อนข้างรุนแรงถ้าในซีกเอเชียเนี่ยแค่วันเดียวเนี่ยลงมาสามสิบเหรียญถือว่าค่อนข้างเยอะอะค่ะ
ประกาศประกาศใครอยากซื้อทอง สองหมื่นสี่พัน ปี <laughs> จำได้เห็นหรือเปล่านั้น
มีโอกาสค่ะมีโอกาสที่จะเห็น
สองหมื่นสี่ต่อบาททองนะ
แต่อย่างที่บอกคือมุมมองของ YLG เราก็มองว่ายังไงซะปีหน้าเนี่ยทองคำก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็รอจังหวะที่ว่าต่ำสุดของวันหรือต่ำสุดของอาทิตย์ค่อยๆทยอยสะสมอย่าเข้าอย่าเข้าซื้อค่อนข้างอย่าซื้อเยอะในช่วงนี้เพราะเรามองว่าโอกาสที่จะลงไปยังมีอีกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ติ้มทีเดียวอ่า ผันผวน โอ้โหพันบาทต่อบาททองนะคุณผู้ฟังคะ
มีโอกาสค่ะ
<laughs> ค่ะส่วนท่านที่ถือทองแท่งก็กอดไว้ก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
<laughs> ค่ะส่วนท่านที่เอ่อ ที่ที่ตอนนี้นะคะสองหมื่นสี่นี่คือราคาแนวรับตัวที่สองใช่ไหมคะต่อบาทต่อบาททองนะคะคุณผู้ฟังค่ะโอ้โหสุด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ มันจะอยู่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
สุดยอดเลยทองคำอาทิตย์เดียวพันบาทต่อบาททองให้เห็นเห็นเลยนะคะลงลงมานะคะ
คือ คือหลังหลังๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าถ้าทองคำแกว่งค่อนข้างจะแกว่งรุนแรง
โอ้โห
อาจจะเป็นเพราะว่านักลงทุนไม่เชื่อมั่นหลายอย่างทั้งยูโรเอ่ยทั้ง
ค่ะ
สภาพไม่ว่าจะเป็นหุ้นพอเวลามีการขายก็จะเทขายออกมาพร้อมๆกัน
โอ้โห
ซึ่งผิดจากที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นคือก่อนหน้านี้ถ้าหุ้นลงทองจะขึ้นใช่ค่ะ
หุ้นตกทองขึ้นเออใช่ค่ะแต่ทำไม
ตอนนี้เขาเริ่มมองทองคำเป็นเหมือนกับตัวสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่าสินทรัพย์ปลอดภัยนี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้มันไปขึ้นและลงพร้อมๆกันจนกว่าความเป็น
ค่ะ
safe haven ของทองคำจะกลับมาเอ่อทองคำถึงจะสวนกับพวก currency หรือสวนกับพวกเอ่อหุ้นนะคะ
โอ้โห คุณพวรรณ์อย่างนี้ช่วงทองลงๆอ่ะร้านจะแตกกันอีกไหมคะเนี่ย
ค่ะ
<laughs> คนจะวิ่งไปซื้อทองกันเยอะเลยนะคะ
มี ก็มีโอกาสค่ะยิ่งถ้าอยู่แถว
โอ้โห
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หรือ หกสิบ แถวนั้นถือว่าเป็นจุดที่น่าเข้าสะสมค่ะ
อ้าวร้านทองเก็บตุนทองกันไว้นะ
ค่ะ
<laughs> นักลงทุนฟังไว้วันนี้วันหยุดนะคะ เอ๊ะวันหยุดนี่พวกร้านทองเขาเปิดไหมคะ
ค่ะ เปิดค่ะโดยส่วนใหญ่ก็เปิด YLG ก็เปิดค่ะ
อ๋อวันนี้ YLG เปิดเหรอคะ
วันนี้เปิดค่ะเดี๋ยวนี้เราไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์เราเปิดทุกวันเพราะต่างประเทศมีเปิดอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเข้ามาเทรดได้นักลงทุนเนี่ย
อ๋อ อ่ะ
วันธรรมดาก็เข้ามาซื้อกับเราได้อะค่ะวันหยุดราชการก็ได้เราก็เปิดตลอด
YLG เปิดจนถึงกี่โมงคะวันนี้
ปกติเลยค่ะตีสองค่ะ
ค่ะ อ่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมฟังรายการของดิฉันตีสอง YLG เปิดจนให้บริการนะสนใจโทรไปสอบถามรบกวนคุณพวรรณ์แจ้งเบอร์สอบถามข้อมูล
ค่ะ ศูนย์สองหกเจ็ดเจ็ดห้าห้าสองเศูนย์ค่ะ
หกเจ็ดเจ็ดห้าห้าสองศูนย์
ศูนย์ค่ะเบอร์นี้ run running ห้าสิบ number ก็โทรได้ตลอดค่ะ
ตายตายสายแตกอีกรอบแล้วนะคะ <laughs> ทองกำลังลงโทรกันสนั่นแน่เลยสั่งซื้อกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นจุดค่อนข้างดีค่ะน่าจะน่าจะทยอยสะสมเพราะเรามองว่าปีหน้าเนี่ยโอกาสที่จะเห็น
โอ้โห
สองพัน มีค่ะ
YLG เตรียมคนรับโทรศัพท์เยอะๆนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
ลูกค้าโทรไปแล้วไม่ติดหงุดหงิดจะซื้อทองกันนะคะ เดี๋ยวนี้หงุดหงิดมีตังค์ซื้อแต่ซื้อไม่ทันกันนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ค่ะ แต่แต่ก็มองบางทีเราโทรไม่ทันก็เป็นเรื่องดีเพราะบางครั้งทองคำก็ย่อลงมาอีกก็มีโอกาสได้ซื้อต่ำลงอีกอะค่ะ
อ๋อ <laughs> ซื้อถูกได้ <laughs> ก็โอ้โหคืนนี้สงสัยสงสัยสนั่นกันหมดเลยนะฮะค้าทองกันนะคะ
ค่ะ คืนนี้มองว่ามีโอกาสที่จะลงไปอีกแต่ทีนี้ถ้าถ้าถึงจุดแนวรับแล้วโอกาสที่จะ rebound ตอนนี้แนวรับแรกอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ถ้าแถวนั้นมีโอกาสที่จะ
ค่ะ
rebound ถ้า rebound ก็อาจจะกลับขึ้นมาได้แต่ถ้าสมมติว่าจุดนั้นรับไม่อยู่ก็
ค่ะ
มีโอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หรือ สี่สิบ ภายในอาทิตย์นี้ค่ะ
โอ้โหเอาล่ะนั่นก็คือข้อมูลของคุณพวรรณ์แต่ในกรณีที่นักลงทุนนะคะลงทุนใน Gold Future จะแนะนำนักลงทุนแบบไหนคะถ้าหากเขาลองไว้หรือว่ายังไงต่อคะ
คือถ้าในระยะอาทิตย์นี้เรามองว่าโอกาสที่จะย่อตัวมันมีแต่สิ่งที่ลำบากยากเย็นก็ที่สุดก็คือว่าพอมันไปถึงจุด rebound แล้วมันอาจจะเด้งค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นการ short อยู่มันก็เป็นความที่ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่เพราะในอาทิตย์นี้มันจะมีการประชุมอีก สองสาม ครั้ง
ค่ะ
ที่ที่จะเห็นไม่ว่าวันนี้จะมีการประชุมของกระทรวงการคลังของอเมริกาซึ่งจะเผยงบประมาณของของรัฐบาลกลางเนี่ยนะคะตัวนี้เนี่ยถ้าการประกาศประชุมออกมาดีงบประมาณสามารถผ่านแล้วก็มีนโยบายที่ดีกับกับทางทางการคลังโอกาสที่ rebound ก็จะมีนะคะหรือแม้กระทั่งวันอังคารคือวันพรุ่งนี้เนี่ยเฟดก็จะมีการประกาศนโยบายการคลังออกมาตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้ทองคำ rebound ได้หรือวันศุกร์วันพฤหัสศุกร์นี้ อี ซี บี ก็มีการประชุมอีกเพราะฉะนั้นสามวันนี้เป็นจุดซึ่งนักลงทุนต้องจับตามองว่าถ้าออของอเมริกาเองเนี่ยถ้าสมมติว่าประกาศออกมาแล้วอเมริกาอเมริกาทั้งสองอันนโยบายออกมาถ้าไม่ดีทองถึงจะขึ้นแต่ถ้าเป็นซีกยุโรปถ้าดีทองทองถึงจะขึ้นเพราะฉะนั้นให้นักลงทุนจับตามองสองจุดนี้ไว้อะค่ะ
ถ้าถ้าในกรณีต้องบริหารความเสี่ยงแล้วค่ะนอกจากประเด็นทางด้านสิ่งแวดล้อมข่าวที่เกิดขึ้นแล้วนะคะส่วนประเด็นการบริหารความเสี่ยงของของนักลงทุนนะคะคุณดาคะก็คือในกรณีถ้านักลงทุนลงทุนทางด้านฝั่งลองไว้
ค่ะ
ก็ก็จะเป็นยังไงต้องปรับยังไงไหมคะหรือลงทุนทางด้านฝั่งช็อตไว้นะคะ
คือถ้า short เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือเวลามัน rebound
อืม
จะจะถามจริงๆว่าว่าจุดพวกนี้ระระหว่างพันหกร้อยแปดสิบ พันหกร้อยหกสิบ หรือพันหกร้อยสี่สิบเนี่ยมันเป็นจุด rebound แล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเรามองเวลา rebound เนี่ยมันจะ rebound ค่อนข้างแรงอาจจะเห็นเลยห้าสิบเหรียญก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าถามดิฉันดิฉันก็ไม่แนะนำให้
อืม
short ดิฉันก็แนะนำ long อยู่แต่ที่แนะนำคือไม่แนะนำให้นักลงทุน long ในปริมาณที่เต็มที่เพราะฉะนั้นอยากให้ทยอยสะสมปันมาทีละ
ค่ะค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเพราะว่า
อ๋อค่ะ
เราเชื่อว่าโอกาสที่จะ rebound มีค่ะ
อืมค่ะคุณผู้ฟังท่านที่ลงทุนฝั่งขา short ไปแล้วก็บริหารความเสี่ยงนะคะ ก็ล็อก
ค่ะ
spread อัด long ไปส่วนหนึ่งไว้หน่อยนะคุณดาค่ะเพราะว่าโอ้โหทองหายกันทีบาทเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วประกอบกับช่วงนี้บาทอ่อนนะคะถึงย่อยังไงก็ยังมองว่าคงคงถ้ามันถูกถูกเอ่อ
อ่า
โอนเอ่อคูณมาเป็นบาทไทยมันก็ยังย่อไม่ได้ลึกเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
บาทอ่อนนะคะ
โอ้โห
ค่ะอย่างเมื่อวานเนี้ยวันศุกร์ที่ผ่านมามันอยู่ที่สามสิบจุดเก้าศูนย์ใช่ไหมคะวันนี้มันขึ้นมาอยู่ที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด เฉพาะวันเดียวมันขึ้นมาตั้งยี่สิบสตางค์นะคะ
อย่างนี้กรณีเหมือนกับเงินไหลออกไหมคะหรือว่ายังไงคะสถานการณ์บาทอ่อนตอนนี้ค่ะ
เวลาบาทอ่อนเนี่ยมันมันเงินจะมีไหลออกอาจจะมีการขายหุ้นแล้วโอนเงินออกไปอันนี้ไม่ทราบเพราะว่าเรามองกันว่าถ้าสมมติว่าหุ้นตกใช่ไหมคะเราก็ไม่รู้ว่าพอพอใกล้ๆสิ้นปีแล้วเนี่ยนักลงทุนต่างประเทศมีการขายแล้วก็เอาเงินออกนอกประเทศหรือเปล่าอันนี้ก็มีอีกส่วน
อ๋อ อืมอืม อืมอืมอืม
แต่วันนี้มันเป็นวันหยุดเนาะน่าจะตาม
ค่ะค่ะค่ะ
regional มากกว่าค่ะ
ตามภูมิภาค
ตามตามภูมิภาคอย่างตอนนี้เขาก็มีปัญหาเรื่องอ่อน
ค่ะ
วันนี้รู้สึกทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นทั้งอินเดียหุ้นตกหมดเลยค่ะ
อ๋อเหรอเหรอ
แล้วก็ currency อ่อนหมดเลยเพราะอันนี้อาจน่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้บาทบ้านเราอ่อนนะคะ เพราะว่าถ้า import export หรือว่าการเงินเข้าเงินออกของบ้านเราไม่ไม่น่าจะมีผลกับตรงนี้ค่ะน่าจะไปตามภูมิภาคมากกว่า
อืม อืมค่ะหางเสียงตอนนี้ก็ลบไปสิบจุดนะคะส่วนนิเคอิตอนนี้ก็บวก
ค่ะ
rebound นิดหนึ่งนิเคอิปิดไปตอนประมาณบ่ายสามนะคะแต่ตลาดหุ้นในยุโรปแดงอยู่นะคะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตุ่มตุ่มต่อมต่อม <laughs> นักลงทุนทั้งหลายที่มีพอร์ตแต่ละพอร์ต
ทองคำนี่ก็ลงมาอีกนะคะตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วเชื่อว่าโอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ในวันนี้น่าจะมีค่ะ
พันหกร้อยหกสิบใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะวันนี้วันเดียวก็ลงมาตลอดเลยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเอ่อตลาดอเมริกายังไม่เปิดเนี่ยต้องรอดูว่าหลังจากตลาดตลาดอเมริกาเปิดแล้วเนี่ยมีการรับทองไหมถ้าไม่รับแล้วลงอีกเนี่ยมีโอกาสได้เห็นค่อนข้างลึกอะค่ะ
โอ้คุณ ว้าสิบหกสิบเหรียญเลยนะคุณนี้
ค่ะ
โอ้โห ค่ะไม่เป็นไรค่ะนักลงทุนทุกท่านคะถ้านักลงทุนมีทองแท่งก็กอดไว้กันนะแต่ถ้านักลงทุนที่ลงทุน
ค่ะ
Gold Future ต้องปรับกลยุทธ์ด่วนเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะได้ขอบคุณมากนะคะคุณพวรรณคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ